ดีค่ะวันนี้เรามาอยู่ที่ฟาร์มเดินเล็กกันนะคะแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปในฟาร์มเดินเล็กกันเลย
รออยู่ตรงนี้ก่อนนะ
ไอ้เปิดไฟ
เตรียมตัวพร้อมยัง
สำหรับผู้ปกครองนะคะกระเป๋าสัมภาระนะคะฝากด้านในนะคะ แล้วเดี๋ยวเราตามกันเข้าไปนะคะฝาก นะคะเด็กๆใครมาถึงแล้วขึ้นเลยนะคะ นั่งได้สองฝั่งเลย ขึ้นไหวเปล่า
ก่อนเลยนะคะ
นั่งบนฟางเลยค่ะ
I going to sit down here.
ไหวไหม
ยิ้มหน่อย
มานี่ครับ นั่งนี่
ตรงนี้สบายสุดไม่มีใครนั่งเลยนะ
นี่ดูมังกรสิดูมังกรนี่นั่งอยู่กับมังกรเนี่ยนะ ซาเล้งนะคะบริการอยู่นะคะ เดี๋ยวซาเล้งมารับนะคะ
กินข้าวไปขับรถ
น้องคนไหนเซ็นชื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวให้นั่งบนเก้าอี้ได้เลยนะคะสำหรับผู้ปกครองนะคะเก้าอี้ขอให้เด็กๆนั่งกันก่อนของงานฟาร์มแบบเด็กๆง่ายๆนะคะ สถานที่นี้นะคะจัดตั้งขึ้นมานะคะ เพื่อให้เด็กๆสำคัญมากนะคะคือเรียนรู้ในเรื่องของการแบ่งปัน เรียนรู้ในเรื่องของการรู้จักรอคอยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เด็กๆคะเราอยู่ด้วยกันหลายๆครอบครัวนะคะ เราต้อง ชื่นใจนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าแบ่งปันกันได้แล้วเดี๋ยวพี่จะลงมา
That's a dog.
So we have to clean the boots, yes, before we go inside, okay?
ค่อยๆนะลูก
ระวังน้ำเอาเบาๆเบาๆเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
คุณพ่อคุณแม่เข้าได้เลยครับ
ล้างเท้าเสร็จแล้วนะคะ เดินมาที่ station ได้เลยนะคะ